เรื่องเล่าเร้าพลัง The Powerful Story
ทำชั่วมามากมายแค่ไหนหากกลับตัวด้วยความบริสุทธิ์ใจจะได้รับการอภัยเสมอนานมาแล้วมีชายคนหนึ่งเขาได้ฆ่าคนตายถึง 99 คนต่อมาเขาเกิดสำนึกตัวขึ้นมาจึงถามหาผู้ที่มีความรู้มากที่สุดบนหน้าแผ่นดินมีคนแนะนำให้เขาไปหานักบวชผู้หนึ่งเขาถามว่าฉันได้ฆ่าคนตายมาแล้วถึง 99 คนฉันมีสิทธิ์กลับเนื้อกลับตัวได้ไหมนักบวชผู้นั้นตอบว่าไม่ได้หรอกบาปของเจ้ามันมากมายเหลือเกินด้วยความโมโหเขาจึงฆ่านักบวชคนนั้นอีกคนหนึ่งบัดนี้เขาฆ่าคนตายถึง100 คนแล้วจากนั้นเขาจึงถามหาผู้รู้อีกครั้งมีผู้แนะนำให้ไปหาผู้รู้อีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่รู้จริงชายคนนั้นจึงเดินทางไปหาและถามว่าข้าได้ฆ่าคนตายมาแล้วถึง100 คนข้ามีสิทธิ์สำนึกผิดไหมผู้รู้ท่านนั้นตอบว่าได้สิจะมีอะไรมาขัดขวางการสำนึกผิดของเจ้าได้เล่าเพียงแต่ว่าพร้อมกับการสำนึกผิดของเจ้าเจ้าต้องออกจากเมืองนี้เดินทางไปยังอีกเมืองหนึ่งซึ่งผู้คนที่นั่นกราบไหว้ต่ออัลลอฮ์องเดียวเจ้าจะได้ทำการภักดีต่อพระเจ้าร่วมกับพวกเขาจงอย่าอยู่เมืองนี้อีกเลยนี่คือเมืองแห่งบาปกรรมไปเถอะและอย่าได้กลับมาอีกชายคนนั้นเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้รู้แต่เมื่อเดินทางมาถึงระหว่างทางมีเหตุให้เขาต้องเสียชีวิตลงมาลาอิกะห์สององค์ลงมาหาเขาองค์หนึ่งเป็นมาลาอิกะห์แห่งความเมตตาอีกองค์หนึ่งเป็นมาลาอิกะห์แห่งการลงโทษทั้งสองโต้แย้งกันมาลาอิกะห์แห่งความเมตตากล่าวว่าเขาสำนึกผิดและหัวใจกลับสู่อัลลอฮ์แล้วเขาควรได้รับความเมตตามาลาอิกะห์แห่งการลงโทษกล่าวว่าแต่เขายังไม่ได้ทำความดีอะไรเลยเขาต้องถูกลงโทษสิต่อมาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ส่งมาลาอิกะห์อีกองค์หนึ่งมามาลาอิกะห์ทั้งสองจึงมอบหมายให้เขาตัดสินมาลาอิกะห์ท่านนั้นจึงกล่าวว่าพวกท่านจงวัดระยะทางระหว่างแผ่นดินทั้งสองและดูซิว่าศพของเขาใกล้กับเมืองใดหากใกล้เมืองชั่วเขาคือคนชั่วหากใกล้เมืองดีเขาคือคนดีในขณะที่มาลาอิกะห์กำลังวัดระยะทางอยู่นั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบัญชาให้แผ่นดินฝั่งเมืองที่ดีหดสั้นเข้ามาสั้นกว่าแผ่นดินฝั่งชั่วเพียงแค่หนึ่งคืบนั่นหมายถึงศพของเขา อยู่ใกล้กับเมืองที่ดีนั่นเองสุดท้ายเขาได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหะดีษรายงานโดยบุคอรีและมุสลิม ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือไม่ว่าคนเราจะมีความผิดอย่างมากมายแค่ไหนหากเรากลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีด้วยความบริสุทธิ์ใจจะได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงอภัยยิ่ง